สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องจะเมาส์กันนะคะ เรามาถอดข้อความกับคุณหนุ่มกรรชัยฝากถึงคุณมดดำค่ะ ในรายการของเที่ยงวันทันเหตุการณ์ วันที่ สิบสาม กันยายนกันนะคะ จากที่มีแฮชแท็กนะคะ แบนมดดำ เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ร้อนแรงมากในเกือบ สอง ล้านทวิตกับการพูดถึง เอ็ม วี ของลิซ่า lalisa ในรายการแฉนั่นเองค่ะ สำหรับคำพูดของคุณมดดำนะคะ แน่นอนคือปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และเป็นความภูมิใจของคนไทย เราไม่เห็นซุปเปอร์สตาร์ที่ไปไกลขนาดนี้จริงๆ ตอนนั้นเรามีนิชคุณก็ยังไม่ได้ขนาดนี้ เรามีแบมแบมก็ยังไม่ได้ขนาดนี้ อันนี้คือแบบระดับโลก คำว่าระดับโลกจริงๆ มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้วจริงๆนะนี่คือคำพูดของคุณมดดำนะคะ จากที่เราได้รู้กันแล้วนะคะ ว่าหลังจากที่คุณมดดำพูดประโยคนี้ออกไปแล้วบน ทวิตเตอร์ นะคะ ก็ติดเทรนด์กันเลยทีเดียวค่ะ ขึ้นอันดับหนึ่งนะคะ สำหรับ แฮชแท็กแบนมดดำค่ะ ก็ สอง ล้านทวิตกันไปนะคะ จากนั้นเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนค่ะ คุณหนุ่มกรรชัยได้พูดถึงคุณมดดำนะคะ ถึงผมจะสนิทกับคุณมดดำ แต่ขอพูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องอ้างเจตนาหรือไม่เจตนา ต่อให้ไม่เจตนาก็ผิดอยู่ดี เพราะว่า หนึ่ง คนของใคร ใครเขาก็รัก สอง ลักษณะของการเปรียบเทียบ มันเปรียบเทียบไม่ได้ เพราะทุกคน มนุษย์ทุกคนมีคุณค่าเป็นของตัวเอง อย่างเมื่อก่อนจะมีคนเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ ผมก็จะบอกเลยว่า ไม่มีใครเป็นใครได้ ทุกคนมีคุณค่าเป็นของตัวเอง ผมอาจจะถนัดแบบนี้ คนนั้นอาจจะถนัดแบบนั้น แต่สุดท้ายทุกคนมีคุณค่าในตัวของตัวเอง อันนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ของมดดำ แล้วก็ในมุมมองของผมนะ ที่รู้จักกับมดดำ ถือว่าเป็นน้องคนหนึ่งเหมือนกัน ผมก็มองว่าดีที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เพราะนี่เป็นประสบการณ์ชั้นสูง หาที่ไหนไม่ได้ การที่ถูกคนด่าเป็นล้าน ด่าเป็นแสน อาจจะไม่รู้สึก ด่าเป็นล้าน ผมเชื่อว่าคงไม่ต้องไปด่าถึงสิบล้านแล้วล่ะ คงจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุง แล้วก็เดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องเสียที คงช่วยไม่ได้ ให้เป็นบทเรียนของมดดำ คือเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามดดำต้องคิดให้ได้ ก่อนที่มดดำจะออกมาขอโทษ มดดำต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่ตัวเองทำผิดหรือเปล่า ต้องรู้จักก่อนว่าสิ่งที่ตัวเองพูดไป มันเป็นความผิด แล้วไปเรียนรู้กับมัน แล้วคุณถึงจะขอโทษได้ แต่ถ้าขอโทษออกมาโดยการที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองผิด หรือไม่ผิด อันนั้นมันไม่ได้ นี่คือคำพูดทั้งหมดนะคะ ของคุณหนุ่มกรรชัยฝากถึงคุณมดดำนั่นเองค่ะ จากที่ฟังดูแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะสนิทกัน แต่ว่าเรื่องนี้คุณหนุ่มก็ได้ใจเราไปจริงๆนะคะ สำหรับคำพูดที่ฝากถึงคุณมดดำ คือเป็นการสอนแบบพี่ชายสอนน้องชายนะ เราก็เห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะ แล้วก็สามารถนำมาปรับใช้ในอนาคตข้างหน้าของเราได้ด้วยนะคะ เป็นความคิดที่ดีนั่นเองค่ะ ก็เลยนำมาฝากให้กับทุกคนนะคะ เอาไว้ให้ทุกคนได้นำไปใช้กัน เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ต้องลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเม้าท์มอยเรื่องอะไรนั้นติดตามกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ